สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อในช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันสีดำคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวนี้สีดำกระจังหน้าใช้เป็นกระจังหน้าเดิมแบบสไตล์อเมริกันนะคะกระจังหน้าฟอร์ดนะคะตัวนี้เลยนะคะ สีดำตัดกับตัวโครเมียมฝากระโปรงนะคะ ซึ่งเป็นคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ดูเท่ดูหล่อสไตล์อเมริกันแต่งประมาณนี้พอแล้วค่ะกำลังหล่อเลยนะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้าตัวนี้สาวอัปเกรดให้นะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ก็คือเพิ่มไฟวงแหวนเหลี่ยมให้นะคะ แล้วก็ไฟ daytime แบบวิ่งให้นะคะ แล้วก็ไฟมัสแตงสามขีดให้นะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนกันชนหน้าตัวนี้สาวพ่นนะคะพ่นเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงานะคะ ตัวสีดำนี้คือปกติก็คือหล่ออยู่แล้วรถนะคะ ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ แต่งเบาๆนะคะ สไตล์อเมริกันนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูรอบๆค่ะอ่าด้านข้างกันเลยค่ะ ตรงนี้จุด อ่าด้านข้างก็คือ ที่หล่อสุดๆก็คือจะเป็นตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นแม็ก Fuel นะคะลายเวเปอร์สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะคะ แล้วก็ตัวยางเองก็เป็นยาง Fuel เหมือนกัน ตัวนี้ยาง Fuel ก็ดอกสวยเลยนะคะ ลูกค้าขับทางไกลทางเรียบนะคะ วิ่งได้สบายๆเลยสำหรับตัวนี้เนาะ ลูกค้าก็เป็นตัวนี้ก็คือเป็นที่นิยมใหม่เลยสำหรับตัวนี้เนาะ แทนก็คืออมาตรฐานใกล้เคียงกับยาง บี เอฟ เลยนะคะ ตัวนี้นะ ก็คือลูกค้าก็ request มาสาวก็จัดให้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคิ้วล้อตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบสามนิ้วนะคะ แบบสามนิ้วสีดำด้านนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นโครเมียมลูกค้าใช้ครอบเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหูช้างนะคะ เป็นครอบแก้มข้างนะคะ ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ส่วนฟิล์มสาวติดให้บันหน้าหกสิบนะคะ รอบคันตัวนี้เป็นเซรามิกนะคะ รอบคันเป็นแปดสิบนะคะ เป็นดำเลยนะคะ นั่งภายในก็ดูสบายตาภายนอกก็คือดูดำมืดนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เนาะลูกค้าอยากได้แบบดำๆอารมณ์ดำๆนิดนึง แล้วก็ที่สาวเพิ่มให้ก็คือจะเป็นตัวกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ราวหลังคาราวหลังคาปกติจะเป็นสีออกเงินเงินนะคะ ตัวนี้สาวพ่นให้เป็นสีดำเป็นสีดำด้านนะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้า เพื่อให้รับกับตัวชายบันไดนะคะ ปกติชายบันไดตัวนี้นะเนี่ยค่ะ ปกติตัวนี้ชายบันไดถ้าเป็น จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าให้พ่นนะคะพ่นเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะ นี่ หล่อสุดๆเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้คือเป็นไฟท้ายแบบเดิมเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเดิมของ Ford เลยนะคะ ก็ดูหล่อดูมีสไตล์อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ แต่งแค่นี้พอก็กำลังหล่อแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ คาดท้ายลูกค้าใช้เป็น คำว่าเอเวอเรสต์แต่ว่าเป็นไม่แบบมีไฟนะคะ ลูกค้าไม่เอาแบบมีไฟเอาเป็นแบบสีดำด้าน แล้วก็มีคำว่าเอเวอเรสต์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ พ่นกันชนท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ทุกอย่างตัดสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวสาวเปิดท้ายให้ดูนะคะ ด้านท้ายก็คือสามารถเปิดได้สี่ทิศทางลูกค้านะคะ ใช้เป็นกุญแจหรือว่าเปิดจาก เตะเปิดก็ได้แต่ว่าต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะคะ แล้วก็เปิดจากด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือเปิดจาก ตรงประตูก็ได้ค่ะนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายก็คือ เป็น สามารถบรรทุกได้ถึงเก้าร้อยกิโลนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวสาวให้ดูตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่เราจะซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ ก็ยากในการขโมยนะคะ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่ว่าอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวนี้เราจะเก็บ safety เลยนะคะ ไว้ด้านในนะคะ แล้วก็ตรงพับปรับตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้านะคะเบาะแถวที่สามนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ สบายๆเลยนะคะลูกค้าเผื่อลูกค้าบรรทุกของก็ลูกค้าก็พับเก็บได้นะคะเผื่อมีสมาชิกนั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ สำหรับเจ้า Everest Titanium Plus นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันบ้าง นี่ค่ะ ภายในด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เนาะปรับ สูงต่ำได้แปดหกทิศทางนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัว scuff plate เอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเช่นเดิมนะคะ มีครบครันเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า multifunction นะคะ มี cruise control ให้นะคะ พร้อม Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็หน้าจอ SYNC นะคะ SYNC สามสั่งงานเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้สิบ speed เช่นเดิมนะคะ มีโหมด S เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถ shift เป็นโหมด S สามารถ เป็นกึ่งแบบ manual ได้นะคะ พร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ที่มีให้นะคะ ตรงนี้ option ครบเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้สำหรับ ลูกค้าจองแคมเปญในเดือนนี้นะคะก็คือ ทาง Ford เองก็คือมีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะลด หนึ่งแสน บาทนะคะเหลือ หนึ่งสี่เก้าเก้า ถ้าลูกค้าสนใจก็คือต้องจองภายในเดือนนี้นะคะพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะคะทีนี้ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักหาสาวมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ค่ะด้วยนะคะแล้วจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวมีรถสวยๆสามารถรีวิวให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น็อตใส่